เป็นการแกะหอยนางรม หอยนางรมประเทศอะไร ตัวนี้ตัวใหญ่ อันนี้หอยมันมาจากประเทศ อะไรนะ แคนาดาอ๋อหอยจากประเทศแคนาดา มาไกลถึงสวีเดน นี่เขาก็จะใช้มีด ปลายแหลมแล้วงัดขึ้นมา เสร็จปุ๊บล้างน้ำเย็น แล้วก็ปาดที่ ติดเอ็นออก แล้วเดี๋ยวเวลาจะเสิร์ฟค่อยใส่เครื่อง งัดขึ้นมานะ แกะยากหน่อย แต่ตัวมันจะสวยกว่านี่เนาะสวยกว่าหอยเมืองไทยอ่ะ ของเมืองไทยมันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำแต่นี่มันเปลือกมันเรียบ นี่นะเปลือกเต็มๆ
เอาเป็น
ตัวนี้จะเป็นหอยไซส์ใหญ่ของสวีเดนนะครับ จะเป็นเปลือกจะเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆกับหอยนางรมที่เมืองไทยนะครับ ก็ จะ ข้างในจะเป็น เนี่ยครับเนื้อจะใหญ่มากจะเยอะมาก เราจะมาเริ่มทำปลาแซลม่อนเบิร์นนะครับ จะเป็นแซลม่อนดิบ แล้วเราก็ใช้เครื่อง burn นะครับ ก็คือ ให้มา burn ไฟให้มีความสุกหนึ่งด้านนะครับ เพื่อ บางทีลูกค้าไม่ชอบกินดิบนะครับ เราก็จะมา burn แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เห็ด แล้วก็เราก็จะใส่ ซอสปรุงรส ใส่ไข่ปลาแซลมอน ใส่ วาซาบิลงไปนะครับ แล้วก็ โรยด้วย งา ชนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เราก็จะใส่ซอสลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโรยด้วยต้นหอมซอยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ไข่ปลาแซลมอน รสชาติของปลาแซลมอนก็จะสดๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเท่าไหร่
หอย
แล้วเราก็ใส่วาซาบินะครับ ที่จะเป็นวาซาบิสด ใส่ลงไปทุกชิ้นเลยนะครับ
สาหร่าย
เนี่ยครับ การทำงานในครัวที่สวีเดนนะครับ ก็จะสนุกสนานกันไปนะครับ คือ ทำไปด้วยแล้วก็แบบว่าสนุกสนานไปด้วย จะได้ไม่เครียด อาหารก็ออกมารสชาติ
เขี่ยซะ
อร่อยนะครับ ลูกค้าก็ชมกันเยอะนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
แล้วเราก็จะเป็นอาหารสไตล์ ฟิวชั่นนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารเอเชียฟิวชั่นนะครับ ก็จะมีหลายๆชาติใน
ช้าจัง
โซนเอเชียของเรานะครับ ก็คือว่าเราก็จะทำเป็นรูปแบบ อาหารนานาชาติ แต่ว่าในโซนเอเชียของเรานะครับ ก็ลูกค้าก็ ติดอยู่หลายๆเมนูเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาไปวางไว้ตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวพนักงานเสิร์ฟก็จะมารับไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม คราวหน้าเราจะทำเมนูอะไร ยังไงฝากติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ